เคยไหมคะความรู้สึกที่แบบ เอ๊ะฉากตรงหน้า เหตุการณ์นี้ บทสนทนานี้ มันเหมือนเคยเกิดขึ้นมาแล้วเป๊ะๆเลย ทั้งที่ลึกๆเราก็รู้นะคะว่านี่มันครั้งแรกจริง ๆ ความรู้สึกแปลกๆ ชวนขนลุกนิดๆนี่แหละค่ะที่เรียกว่าเดจาวู วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ มาเจาะลึกความรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดนี้กัน เราจะลองมองจากหลาย ๆ มุมเลยนะคะ ทั้งข้อมูลทางการแพทย์ จากวิดีโอของโรงพยาบาลนครธน แล้วก็มีงานวิจัยทางสมองจิตวิชาใหม่ ๆ ด้วย จากบทความในกาเซตาเอ็กซ์เพรสแล้วก็ข้อมูลทั่วไปจากศูนย์วิทยาศาสตร์ท้องฟ้าจำลองวิกิพีเดียก็มีค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันว่ามันคืออะไรกันแน่ เกิดจากอะไรแล้วแค่ไหนถึงปกติ แล้วเมื่อไหร่ที่ความรู้สึกนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แล้ว งั้นเริ่มง่าย ๆ ก่อนเลยนะคะ ตกลงแล้วเดชาวูเนี่ยมันคืออะไรกันแน่คะ ถ้าสรุปจากทุกแหล่งข้อมูลเลยนะคะ มันก็คือความรู้สึกว่าสิ่งที่เราเพิ่งเจอเป็นครั้งแรกเนี่ย มันคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดเหมือนเคยผ่านมาแล้ว ชื่อเดชาวูนี่ก็ตรงตัวมากๆเลยนะคะ มาจากภาษาฝรั่งเศสแปลว่าเคยเห็นแล้ว คนที่เริ่มใช้คำนี้แบบเป็นทางการเลยคือเอมิลบัวรัก นักปรัชญาจิตวิทยาชาวฝรั่งเศส เกือบ100 ปีแล้วนะคะ ในหนังสือของเขา
ใช่ครับ มันเป็นประสบการณ์ทางจิตที่จริง ๆ แล้วพบได้ทั่วไปเลยนะ คนส่วนใหญ่ผมว่าเคยเจอกัน ไม่ว่าจะตอนตื่น หรือบางทีเผลอๆตอนหลับก็อาจจะรู้สึกคล้าย ๆ กันได้ ความรู้สึกมันจะออกแนวพิศวงสงหน่อย อธิบายยาก คือบางทีก็ทำให้คิดไปไกลถึงเรื่องเหนือธรรมชาติไปเลยก็มีครับ เพราะมันขัดแย้งกับความจริงที่เราก็รู้ตัวอยู่ว่า นี่มันครั้งแรกจริง ๆ
ที่บอกว่าพบได้ทั่วไปนี่มันประมาณไหนคะ ถึงจะเรียกว่าปกติไม่น่ากังวล
มีข้อมูลจากทางโรงพยาบาลนครธนค่ะ เขาบอกไว้น่าสนใจว่าถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยเจอปีละครั้งสองครั้ง อันนี้คือสบายๆเลย ถือว่าปกติมากๆค่ะ ไม่ต้องกังวล
ค่ะ ปีละหนสองหนนี่คือธรรมดามาก แต่ถ้ามันถี่กว่านั้นล่ะคะ เช่น ข้อมูลจากโรงพยาบาลเดียวกันบอกว่า ถ้าเจอเดือนละครั้งหรือบ่อยกว่านั้น หรือข้อมูลจากทางท้องฟ้าจำลองที่ระบุว่า ถ้าเกิน 3 ครั้งในเดือนเดียวนะครับ อันนี้ อาจจะเริ่มเป็นสัญญาณที่ควรให้ความสนใจแล้ว อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ลึกๆ เกี่ยวกับการทำงานของสมองก็เป็นได้ค่ะ อ๋อ ชัดเจนเลยค่ะเรื่องความถี่ ทีนี้เข้าเรื่องสำคัญเลยทำไมจู่ๆเราถึงรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาได้ล่ะคะ มันเกิดอะไรขึ้นในหัวเรากันแน่ ดูเหมือนจะยังไม่มีคำตอบเดียวที่แบบฟันธงได้เลยใช่ไหมคะ แต่ทฤษฎีก็น่าสนใจมากๆค่ะ มีแนวคิดแรก ๆ ที่ค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะ คือมองว่าเดจาวูเหมือนเป็นแบบว่าเสียงสะท้อนจากความทรงจำเก่าๆที่เราลืมไปแล้ว อาจจะจากตอนเด็กๆ หรือจากประสบการณ์ก่อนหน้านี้ที่เราไม่ได้จำรายละเอียดเป๊ะๆ แต่พอมาเจอสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมที่มีองค์ประกอบบางอย่างคล้ายๆกัน สมองเลยไปสะกิดความรู้สึกคุ้นขึ้นมา แต่จำไม่ได้ว่ามาจากไหน
ใช่ครับ แล้วมันก็อาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าความขัดแย้งของความรู้สึกขึ้นมาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เวลาเราไปเที่ยวที่ใหม่ๆ ที่ไม่เคยไปมาก่อนเลยจริง ๆ แต่ที่นั่นอาจจะมีรูปแบบสถาปัตยกรรม หรือการจัดวางอะไรบางอย่าง ที่มันคล้ายกับที่เราเคยเห็นมากๆ สมองส่วนหนึ่งจับความคล้ายนี้ได้ ก็เกิดความรู้สึกคุ้นเคยขึ้นมา แต่อีกส่วนหนึ่งก็ยืนยันหนักแน่นว่า เฮ้ย นี่ครั้งแรกนะ ไอความรู้สึกที่มันขัดแย้งกันระหว่าง คุ้นจัง กับไม่เคยมาแน่ๆนี่แหละครับ ที่อาจจะจุดชนวนให้เกิดเดจาวูขึ้นมาได้ ตามแนวคิดของคุณแอน เคลียรีที่ถูกอ้างถึงในงานวิจัย
ฟังดูสมเหตุสมผลนะคะ เหมือนสมองพยายามเชื่อมโยงข้อมูลเก่ากับใหม่ แต่ก็เกิดสับสนนิดหน่อย แต่แนวคิดนี้มันอธิบายความรู้สึกที่แบบเป๊ะๆเลยว่าเหตุการณ์นี้ทั้งดุ้นเคยเกิดขึ้นมาแล้วได้สมบูรณ์ไหมคะ หรือว่ามีมุมมองอื่นอีกที่ลงลึกไปถึงกลไกของสมองโดยตรงเลย
เป็นคำถามที่ดีครับ เพราะว่ามันมีอีกกลุ่มทฤษฎีเหมือนกัน ที่มองว่าอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความทรงจำเก่าๆอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นความผิดพลาดชั่วคราว ในการประมวลผลของสมองเองเลย เหมือนมีสัญญาณไฟฟ้าบางอย่างมันลัดวงจรไปแวบหนึ่งประมาณนั้นครับ
อ๋อ เหมือนระบบมันรวนไปนิดๆ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ มีการพูดถึงสมองส่วนที่เรียกว่ากลีบขมับ หรือ temporal lobe ซึ่งส่วนนี้สำคัญมากๆครับ เพราะมันเกี่ยวกับทั้งอารมณ์ ความจำ แล้วก็การรับรู้ด้วย ทีนี้ถ้าเกิดมีกระแสไฟฟ้าผิดปกติเล็กๆ น้อยๆ หรือการทำงานมันสะดุดไปชั่วครู่ในบริเวณนี้ ก็อาจจะส่งผลให้เกิดความรู้สึกคุ้นเคยกับสิ่งใหม่ๆ ที่เพิ่งเจอได้ และนี่คือจุดเชื่อมโยงที่สำคัญมากครับ เพราะในกรณีที่เดจาวูมันเกิดขึ้นบ่อยผิดปกติ อย่างที่เราคุยกันเรื่องความถี่เมื่อกี้นี้ มันอาจจะสัมพันธ์กับภาวะที่รุนแรงกว่านั้น เช่น อาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นของอาการชักหรือโรคลมชักได้จริง ๆ อย่างที่ทั้งทางโรงพยาบาลนครธน แล้วก็ทางท้องฟ้าจำลองเตือนเอาไว้เหมือนกันครับ
โห ฟังดูจริงจังเหมือนกันนะคะเนี่ย จากแค่ความรู้สึกแปลกๆ อาจจะโยงไปถึงเรื่องระบบประสาทได้เลย แสดงว่ามันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ แล้วมีแนวคิดอื่นอีกไหมคะ ที่พยายามอธิบายเรื่องนี้
มีครับ และอันนี้เป็นมุมมองที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลย จากงานวิจัยที่ค่อนข้างใหม่
ค่ะ
ของดรอากิระโอโคเนอร์จากมหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูสที่บทความ Gazeta Express พูดถึง เขาพยายามจะจำลองความรู้สึกคล้ายๆเดจาวูขึ้นมาในห้องทดลองเลยครับ
จำลองเลยเหรอคะ ทำยังไงคะ
วิธีการเขาก็น่าสนใจนะครับ เขาให้อาสาสมัครฟัง list คำศัพท์ที่มันเกี่ยวข้องกันมากๆ เช่นคำว่าหมอน เตียง กลางคืน ฝัน อะไรแบบนี้ แต่จงใจไม่พูดคำที่เป็นเหมือนหัวใจหลักของกลุ่มคำนั้น ในตัวอย่างนี้ก็คือคำว่านอนหลับ พักสักครู่เขาก็ถามอาสาสมัครว่า เมื่อกี้ได้ยินคำว่านอนหลับไหมครับ
อ๋อ แล้วผลเป็นยังไงคะ
อ่ะ ไอ้คำว่านอนหลับเนี่ย มันคุ้นหูอย่างบอกไม่ถูก ทั้งที่มั่นใจว่าไม่ได้ยินจริง ๆ มันเกิดความรู้สึกขัดแย้ง คล้ายๆเดจาวูขึ้นมาเลยครับ
แล้วตอนที่เขารู้สึกแบบนั้น เขาสแกนสมองดูด้วย MRI ด้วยใช่ไหมคะ ผลเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่น่าทึ่งมาก ๆ เขาพบว่าสมองส่วนที่ทำงานเด่นชัดขึ้นมาตอนนั้น ไม่ใช่ฮิปโปแคมปัสซึ่งเป็นศูนย์กลางความจำหลักของเรานะครับ แต่กลับเป็นสมองส่วนหน้าผาก frontal areas ซึ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ การประเมิน แล้วก็การตรวจสอบความถูกต้อง
ฮะ จริงเหรอคะ แปลว่าอะไรคะ สมองส่วนตัดสินใจทำงานแทนที่จะเป็นส่วนความจำเหรอคะ
ดรโอคอนเนอร์ตีความไว้น่าสนใจมากครับ เขาเสนอว่าหรือจริง ๆ แล้วเนี่ยเดจาวูมันไม่ใช่ความผิดพลาดของระบบความจำ แต่มันอาจจะเป็นผลลัพธ์ของการที่สมองส่วนหน้ากำลังทำหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องของความจำอยู่ต่างหาก คือพอสมองส่วนหน้าตรวจเจอความขัดแย้งระหว่างสิ่งที่รู้ ฉันไม่ได้ยินคำนั้นนะ กับสิ่งที่รู้สึก แต่ทำไมมันคุ้นจังเลย มันก็เลยส่งสัญญาณเตือนออกมาว่า เฮ้ ตรวจเจอข้อมูลที่ขัดแย้งกันนะ ซึ่งไอสัญญาณเตือนที่ว่านี้แหละครับ คือความรู้สึกเดจาวูที่เราประสบกัน
เฮ้ย อันนี้คือเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ หมายความว่าเดจาวูอาจจะไม่ใช่สัญญาณว่าสมองรวนหรือความจำผิดพลาด แต่กลับเป็นสัญญาณว่าระบบตรวจสอบความจำของเรากำลังทำงานได้ดีกำลังทำหน้าที่จับผิดความทรงจำที่ดูไม่ชอบมาพากลอยู่
เออ มีความเป็นไปได้สูงเลยครับ ตามแนวคิดนี้ และมันอาจจะช่วยอธิบายได้ด้วยนะครับว่าทำไมเดจาวูถึงพบบ่อยในคนอายุน้อย ที่ระบบต่างๆของสมองยังทำงานเต็มที่อยู่ แล้วก็มักจะลดลงเมื่ออายุมากขึ้น ที่ระบบความจำและการตรวจสอบอาจจะเริ่มถดถอยลงไปบ้าง แต่แน่นอนครับ นี่ก็ยังเป็นทฤษฎีที่ต้องศึกษากันเพิ่มเติมต่อไป และมันก็ทิ้งคำถามน่าคิดไว้อีกว่า แล้วทำไมบางคนถึงไม่เคยรู้สึกเดจาวูเลยล่ะ อันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ครับ
น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ สรุปคือมีทั้งมุมมองว่าเป็นเสียงสะท้อนความจำเก่า เป็นความผิดพลาดชั่วคราวของสมองส่วน temporal lobe หรืออาจจะเป็นสัญญาณว่าระบบตรวจสอบความจำกำลังทำงาน โอเคค่ะ กลับมาที่เรื่องที่เราควรต้องระวังกันบ้างดีกว่า เมื่อไหร่ที่เดจาวูมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องแปลก ๆ แล้ว แล้วควรไปหาหมอคะ ย้ำเรื่องความถี่ก่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดบ่อยอย่างที่โรงพยาบาลนครธรบอกคือเดือนละครั้งหรือมากกว่า หรือที่ทองฟ้าจำลองระบุคือเกิน 3 ครั้งต่อเดือน อันนี้ต้องสังเกตตัวเองเป็นพิเศษเลยค่ะ
และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ คือถ้าเดจาวูไม่ได้มาแค่ความรู้สึกคุ้นเคยลอยๆ แต่มาพร้อมกับอาการอื่นร่วมด้วย เช่น รู้สึกเหมือนเห็นภาพความทรงจำเก่าๆซ้อนเข้ามา คล้ายๆ กับความฝัน หรือมีอาการเหม่อลอย สูญเสียการรับรู้ไปชั่วขณะร่วมด้วย อันนี้ยิ่งเป็นสัญญาณชัดเจนว่าคุณไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุนะครับ เพราะอย่างที่บอกมันอาจจะเชื่อมโยงกับโรคลมชัก หรือปัญหาทางระบบประสาทอื่น ๆ ได้ ซึ่งการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมอง หรือ EEG ก็อาจจะช่วยให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นได้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ ต้องดูทั้งความถี่และอาการร่วมด้วย ไหนๆก็พูดถึงความรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับความจำแล้ว เหมือนจะมีอาการอื่นที่คล้ายๆกันแต่ไม่ใช่เดจาวูด้วยใช่ไหมคะ เห็นแวบๆในข้อมูล
ใช่ครับ มีพูดถึงในวิกิพีเดียด้วย อย่าง jamais vu อันนี้ตรงข้ามกับเดจาวูเลยครับ คือรู้สึกไม่คุ้นเคยกับสิ่งที่คุ้นเคยดีอยู่แล้ว เช่น มองหน้าเพื่อนสนิทแล้วจู่ๆก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนเป็นคนแปลกหน้าไปซะงั้น หรืออ่านคำที่ใช้บ่อยๆ แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ คำนี้มันดูไม่คุ้นตาเอาซะเลย มันเกือบจะตลกแต่ก็น่าขนลุกนิดๆเหมือนกันนะครับ
ฮ่านึกภาพออกเลยค่ะ มันคงรู้สึกประหลาดน่าดู แล้วก็มีอีกอัน presque vu หรือที่ฝรั่งเรียกว่า tip of the tongue อาการติดอยู่ที่ปลายลิ้นอันนี้น่าจะเคยเป็นกันบ่อยนะคะ คือนึกคำนึกชื่อหรือข้อมูลอะไรบางอย่างออก รู้สึกว่ามันวนๆอยู่แถวนี้แหละ แต่นึกยังไงก็นึกไม่ออกพูดออกมาไม่ได้สักที น่าหงุดหงิดเหมือนกันนะคะอันนี้
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้ยิ่งตอกย้ำว่าสมองและความจำของเรามันทำงานซับซ้อนจริง ๆ แล้วบางทีก็เล่นตลกกับเราได้เหมือนกันนะครับ
จริงค่ะ เอาละค่ะ เราก็เจาะลึกเรื่องเดจาวูกันมาพอสมควรเลยนะคะ ตั้งแต่ความหมาย ความถี่ปกติ ทฤษฎีต่างๆ จนถึงสัญญาณเตือน แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา สรุปได้ว่าเดจาวูเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากๆ มันเหมือนเปิดหน้าต่างเล็กๆ ให้เราแอบดูการทำงานของสมองและความทรงจำที่ซับซ้อน บางทีก็เป็นแค่เรื่องปกติธรรมดา หรืออาจเป็นสัญญาณว่าระบบตรวจสอบในสมองเรายังฟิตปั๋งทำงานได้ดี แต่บางครั้ง โดยเฉพาะเมื่อมันมาบ่อยๆ หรือมีอาการอื่นร่วมด้วย ก็อาจเป็นสัญญาณเตือนถึงบางอย่างที่เราควรใส่ใจและไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะ
ใช่ครับ ถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญที่ควรจำไว้ก็คือ 1. เดจาวูคือความรู้สึกคุ้นเคยกับสิ่งใหม่ 2. ปกติเจอปีละ 1-2 ครั้ง ถ้าถี่ระดับเดือนละครั้งขึ้นไป หรือเกิน 3 ครั้งต่อเดือน รวมกับมีอาการคล้ายฝัน ควรปรึกษาแพทย์ 3. สาเหตุก็มีหลายทฤษฎี ทั้งเรื่องความจำเก่า สมองส่วน temporal lobe ทำงานผิดปกติชั่วคราว หรืออาจเป็นสัญญาณของระบบตรวจสอบความจำที่ทำงานอยู่ และสุดท้ายคือ สังเกตความถี่และอาการร่วมให้ดีครับ นั่นคือสัญญาณสำคัญที่สุด
ขอบคุณค่ะ ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะ ต่อยอดจากทฤษฎีของดรโอคอนเนอร์ที่ว่าเดจาวูอาจเป็นสัญญาณของระบบตรวจสอบความจำที่กำลังทำงาน ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ มันอาจจะบอกใบ้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับธรรมชาติของความทรงจำของเราได้ไหมคะ หรือว่าจริง ๆ แล้วความทรงจำมันไม่ใช่การเปิดวิดีโอเทปเก่าดูแบบเป๊ะๆทุกครั้ง แต่อาจจะเป็นการสร้างขึ้นใหม่หรือปะติดปะต่อทุกครั้งที่เราพยายามจะนึกถึงมันกันแน่ น่าเก็บไปขบคิดต่อดูนะคะ